นะจ้า
สวัสดีครับ พี่พี่น้องน้องเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube
แต่แม่พรน่ะต้มกินคุมื้อเลยจ้า
มื้อนี้สิพาไปเบิ่งมันเป็นต้นหยังอันนี้ครับ บอกให้แหน่
แม่พรบ่ได้ขาดกินต้มยาต้มนี่ล่ะ
เป็นสมุนไพรแก้โรคเบาหวานเพิ่นว่า โอ้ตายแม่พรคือเป็นแนวนั้นน้อมื้อนี้ เอาแม่พรแม่หยังดอกหยังแหละอันนี้ ฮะ
จ้า อันนี้ดอก สมุนไพรจ้า นี่แม่พรเอามาตากนี่ อันแก้โรคเบาหวานเลยจ้า แต่เพิ่นว่าใบมันก็ดีคือกัน แต่เห็นดอกมันงาม เห็นผึ้งตอม แม่พรก็เอามาตั้งแต่กรุงเทพ แม่พรเอามาแต่บ้านเคหาฉลองกรุง อยู่กรุงเทพเลยจ้า แม่พรละสิตากดอกมันเพิ่นว่าดอกมันขึ้นอยู่กับดอก แม่พรก็สิตากไว้ต้ม ดอกสมุนไพรแก้โรคเบาหวานนะจ้า หอมหอม มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ถ้าไผกินได้นะโรคเบาหวานเนี่ยสิบ่มีเลยจ้ะ แก้โรคเบาหวาน หอมกะหอมนี่ผึ้งกะตอมดีดีแม่พรเลยว่า สุดยอดของ ยาตัวยาของมันเลยจ้ะ มันเป็นสมุนไพรของบ้านนอกเขาเด้อ อันนี้ของโบราณโบราณพุ่นแหละ เพิ่นเอาไว้ต้มกิน แก้เบาหวาน กินแทนน้ำก็ได้จ้า เพิ่นให้กินแทนน้ำ แก้เบาหวาน แก้ร้อนใน อันนี้กินได้จ้า แม่พรตากแห้งซะก่อนแล้วแม่พรจังสิเอาใส่ถุง แล้วเอาไว้ต้มกินยามมันบ่มีดอกยามบ่มีใบจ้า เมษาเพิ่นกับหล่นหมดแล้วใบเพิ่นน่ะยังแต่ลำจ้ะแม่พรก็เลยสิโตเอาไว้ต้มจ้ะ ดอกมันน่ะหอมหอมนี่ จ้ายาสมุนไพรของแม่พรนะจ้า แต่แม่พรน่ะต้มกินคู่มื้อเลยจ้ะ แม่พรบ่ได้ขาดกินต้มยาต้มนี่ล่ะ
คล้ายๆกับดอกสาบเสือเนาะ
จ้า
ดอกพระขัดสร้างอะนะ ดอกสาบเสือคล้ายๆกัน
โอ้ ดอกผักขัดสร้างกัดเพิ่นว่าเอิ้นบ้านนอกเฮาละเอิ้นผักขัดสร้าง ดอกหญ้าคิ้ว
คล้ายๆกัน แต่อันนี้มันเป็นหยังล่ะเป็นพืชชนิดใดล่ะเนี่ย
จ้า
มันเป็นพืชชนิดใดวะอันนี้วะ
แม่พรก็บ่รู้แต่เขาว่า แก้โรคเบาหวานน่ะกินได้สิบ่ร้อนในจ้ะ
ขอไปเบิ่งต้นมันในเด้อแม่พรเด้อ โอ้ มันต้นใหญ่ต้นสูงหั่นตัวเนี่ย มันแม่นต้นหยังวะสมุนไพรตัวนี้เพิ่น เอามาจากบ้านเก่าเพิ่นแม่พรบ้านเก่าเพิ่นอยู่เคหะฉลองกรุง แขวงลำผักชีหั้นนะแถวนิคมลาดกระบัง เพิ่นไปเยี่ยม ญาติญาติก็เลยบอกว่านี่เด้ สมุนไพรแก้โรคเบาหวาน เจ้าเอาเมื่อบ้านเมื่อปลูก ไว้ต้มกินมึงดู พอเวียงก็สงสัยอยู่มื้อเช้ามันคือออกดอกงามแท้ขาวคุ้นๆเลย แต่ก็มีผีเสื้อมีหยังมาตอมอยู่เมื่อตอนเช้า ดอกมันสีขาวครับ เป็นฝอยๆแบบต้น สาบเสือ หรือดอก หญ้าฝรั่ง ที่บ้านเฮาว่าคือดอกหญ้าคิ้วว่าซั่นน่ะ ต้นสูงครับ สูงกว่าต้นกล้วยซ้ำครับ มันแทงขึ้นไป ตอนนี้มันหนักดอกมันละโน้มลงมาครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์มาบอกแหน่ครับว่ามันเป็น สมุนไพรแบบใดครับ แม่พรเราก็บ่ฮู้จัก เพียงแต่ว่าญาติหยิบให้เราก็เอาใส่รถมาโลดมาปลูก แล้วเราก็บ่ทันได้ต้มกินจักเทื่อดอกครับ เพราะตอนนี้ เราก็เพิ่งไปเก็บมามื้อเช้าเนี่ยเราก็สิตากแดด พอเวียงถามว่าต้นหยังแหละ คือดอกเป็นแนวนี้คือดอกคือต้น ใบสาบเสือแท้ แล้วก็บอกว่าเป็นยาแก้โรคเบาหวาน ลูกหลานมันให้มา คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ เด้อว่าต้นหยังนี่นะ